ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ข่าวคราวของงานประลองราชาได้แพร่ไปทั่วเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ มีผู้คนไม่มากที่เข้าร่วมซึ่งคนเหล่านั้นล้วนเป็นนักสู้ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง รางวัลของกลุ่มระดับกลางเองก็ไม่ธรรมดา เพราะมันคือเมล็ดบัวหยกขาว ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นด้วยความประหลาดใจ ในช่วงแรกมีผู้คนจำนวนไม่มากสมัครเข้าร่วม แต่หลังจากนั้นจำนวนผู้คนที่สมัครเข้าร่วมกลับเพิ่มมากขึ้น คนที่รับผิดชอบดูแลเรื่องสมัครในเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่คือหูคามิ่ง ทั้งเขายังเป็นคนจัดการเรื่องข่ายพลังด้วย ศิษย์น้อง เจ้าอยากไปจริงๆเหรอขนาดอาจารย์ของเจ้ายังไม่ไปเลย กู่ตงเฉินยื่นบัตรเชิญให้กับเสี่ยวเฉว เขาคาดไม่ถึงว่าเสี่ยวเฉวจะเข้าร่วมการประลองระดับสูงจริงๆ เสี่ยวเฉวไม่ทราบว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมากมายขนาดไหนที่เขาจะต้องประลองด้วย แต่เขาก็อยากลองดูศิษย์พี่ใหญ่ ถ้าถึงเวลานั้นท่านคงต้องดูแลข้าสักเล็กน้อยแต่ยังไงข้าก็ไม่โดนคนพวกนั้นสังหารหรอก ข้าไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วหากข้าเจอพวกที่ทรงพลังกว่าข้าจะยอมแพ้แต่ถ้าเจอคนที่อยู่ในระดับเดียวกันข้าจะสู้ให้ถึงที่สุดเสี่ยวเฉากล่าวด้วยรอยยิ้มกู่ตงเฉินถอนหายใจก่อนจะเริ่มงานประลอง จะมีรอบอุ่นเครื่องดูเหมือนจะมีการคัดตัวและผู้ชนะ4คนสุดท้ายจะได้ขึ้นเวทีการต่อสู้ในรอบตัดสิน เฉินเซี่ยงที่อยู่ในดินแดนต้องห้ามยังคงฝึกโหดอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหลงลืมว่าเสี่ยวเฉวได้เข้าร่วมงานประลองไปแล้ว เฉินเซี่ยงในยามนี้ก็กำลังจะทะลวงขอบเขตแล้ว10วันผ่านไปภายในพริบตา หลังจากเฉินเซี่ยงได้กินเม็ดยาธาตุแท้จริงมากมายแล้วบีบอัดพวกมันเข้าไปในเมล็ดธาตุพวกมันจึงค่อยๆเปล่งแสงสว่างอย่างช้าๆในช่วง10วันที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงจุดเมล็ดธาตุให้ส่องสว่างขึ้นได้วันละ1เมล็ดอีกอย่างการทรมานจากการบ่มเพาะกับหวงเจียนเทียนก็ทวีความรุนแรงขึ้นทุกๆวันทั้งเม็ดยาที่เขากินเข้าไปก็มากมาย การบ่มเพาะทั้งหมดนี้เป็นห่วงเจเอยนเทียนที่วางแผนเพื่อเฉินเซี่ยงทะลวงจุติตันได้ นอกจากนี้รูปแบบสัตว์ทั้ง5ภายในตันเถียนแต่ละตัวต่างก็ถูกจุดเมล็ดธาตุขึ้นตัวละ80เมล็ดทำให้เมล็ดธาตุทั้งหมดที่จุดได้รวมเป็น400เมล็ดเมื่อพวกมันทั้ง400เมล็ดถูกจุดขึ้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าพลังของตนพลุ่งพล่านขึ้นในฉับพลันเมล็ดธาตุทั้ง400เมล็ดดูเหมือนจะสร้างท้องฟ้าขึ้นราวกับพวกมันได้รวมตัวเข้าด้วยกันด้วยการเชื่อมต่อบางอย่างทำให้เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นอีกระดับเฉินเซี่ยงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเพราะพลังจากผ่านไป2เดือน ในที่สุดเขาก็ทะลวงระดับขั้นได้ เขารู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ตอนนี้เจ้าอยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริงที่8แล้วเจ้าทะลวงระดับขั้นได้รวดเร็วมาก แต่ทั้งหมดย่อมเป็นเพราะเม็ดยาพวกนั้น หากเจ้าไม่ยอมรับแผนการบ่มเพาะของข้า ข้าว่า เจ้าคงไม่อาจก้าวหน้าได้รวดเร็วขนาดนี้ไป ไปสกัดกลั่นเม็ดยาต่อซะ หวงเจียนเทียนกล่าวก่อนจะเตะเฉินเซี่ยงออกไปนอกหลุม หลังจากที่เขาก้าวสู่ขอบเขตนักสู้แท้จริงที่8เขาก็ใช้เม็ดยาวิญญาณธาตุและเม็ดยาธาตุแท้จริงไปจนหมดตามที่หวงเจเอียยนเทียนได้คำนวณไว้ ทุกๆครั้งที่เฉินเซี่ยงออกมาจากดินแดนต้องห้าม เขาจะกลับไปอาบน้ำแล้วหลับไปแต่ครั้งนี้ หลังจากอาบน้ำเสร็จเขาก็ออกไปหาวูเชี่ยนเชี่ยน ศิษย์ของเจ้าบาดเจ็บรีบไปพบเขาเร็วเข้า ทันทีที่นางเห็นเฉินเซี่ยงนางก็กล่าวออกมาในทันที คนไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามพลางขมวดคิ้ว ศิษย์คนเล็กของเจ้า แต่ตอนนี้อาการของเขาคงที่แล้วเจ้าพวกคนจากแผ่นดินราชาแข็งแกร่งมาก ขนาดคนอย่างเสี่ยวเฉวยยังต้องคลานกลับมาเลย หวูเชี่ยนเชี่ยนกล่าวด้วยอารมณ์หลากหลาย หลังจากได้ฟังเฉินเซี่ยงก็พอจะเดาได้ เขารู้สึกโกรธเล็กน้อย เพราะกูตงเฉินกลับยอมให้เสี่ยวเฉวยไปเข้าร่วมงานประลองราชาจริงๆ จากที่ข้าได้ยินมาศิษย์ของนิกายนักสู้ทุกคนที่เข้าร่วมล้วนบาดเจ็บสาหัสกลับมาทุกคน เฉินเซี่ยง เจ้าอย่าไปเข้าร่วมจะดีกว่า นางกล่าวด้วยความกังวล ข้าไม่ได้โง่ขนาดนั้น เฉินเซี่ยงเดินตามบูเชี่ยนเชี่ยนไปยังที่พักของเสี่ยวเฉวย เสี่ยวเฉวยเองก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของลานราชา เจ้าเป็นยังไงบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ก็ดีกว่าตาย อาจารย์ท่านไปล้างแค้นให้ข้าไม่ได้แน่ นักสู้ระดับสูงสุดของแผ่นดินราชาน่าเกรงขามจริงๆ ไอ้คนที่ข้าประลองด้วยอยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริงที่8แต่ข้ากลับโดนมันทุบตีจนตกอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น นอกจากพวกมันจะมีความสามารถพิเศษอย่างตระกูลต้าหลี่ของข้า ทักษะของมันก็ทรงพลังและปราณของพวกมันก็แข็งแกร่งมากด้วย เสี่ยวเฉวยโน้มน้าวเฉินเซี่ยงตั้งแต่ที่เขากราบเฉินเซี่ยงเป็นอาจารย์ เขาก็เติบโตขึ้นมาก เขาดูต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง แม้เสี่ยวเฉวยจะบาดเจ็บสาหัสแต่เขาฟื้นฟูได้มากแล้ว ถึงอย่างนั้นเฉินเซี่ยงยังคงหยิบเอาหญ้าวิญญาณนรกให้เขาเล็กน้อยทำให้เขาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้เร็วขึ้น เฉินเซี่ยงยิ้ม เจ้าคิดว่าข้าโง่เหมือนเจ้าอย่างนั้นเหรอ หากข้าไม่มีความแข็งแกร่งที่แท้จริง ข้าจะไม่ไปที่นั่นเด็ดขาด แต่หากข้าไป ข้าจะไปคว้าที่หนึ่งกลับมาเฉินเซี่ยงยังคงเป็นนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงการประลองในระดับสูงยินยอมให้นักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่เข้าร่วมด้วยไม่ว่านักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงจะแข็งแกร่งขนาดไหน พวกเขาย่อมรับมือกับนักสู้ในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ได้อย่างยากลำบากอยู่ดีโชคดีที่ข้าได้ยินมาว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งเหมือนเจ้านั่นไม่มากนักจะมีก็แต่พวกที่มีเส้นชีพจรราชาเท่านั้นที่แข็งแกร่งเกินไป ก่อนหน้านี้ข้าเห็นนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงที่7 8 และ 9 ล้วนพ่ายแพ้ต่อมันยิ่งหากเทียบทักษะวิชาของมันกับแผ่นดินใหญ่อื่นๆพวกมันล้วนแข็งแกร่งกว่ามาก คนที่ข้าพ่ายแพ้ให้อยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริงที่8เท่านั้นข้ามหาเนนอไอจอว่ามันต้องมีเส้นชีพจรราชาแน่เสี่ยวเฉากล่าวอย่างทุกข์ใจ เป้เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวคนที่เคยพ่ายแพ้ต่อเจ้าก็มีความรู้สึกเหมือนกันกับที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้ ตระกูลต้าหลี่ของเจ้าเริ่มต้นได้เหนือกว่าคนเหล่านั้นหากเจ้าอยู่ในขอบเขตนักสู้แท้จริงที่8เจ้าสมควรสู้กับมันได้อย่างสูสีบางทีข้าอาจจะเอาชนะมันได้เสี่ยวเฉวหัวเราะลั่น ด้วยเพราะความช่วยเหลือจากข่ายพลังเคลื่อนย้ายทำให้สามารถเดินทางไปยังดินแดนราชาได้อย่างง่ายดาย ยามนี้เฉินเซี่ยงยืนอยู่หน้าทางเข้านิกายพลางจับจ้องรูปแบบวิญญาณที่ซับซ้อนบนพื้น รูปแบบเหล่านี้คือข่ายพลังเคลื่อนย้าย ท่านคิดว่ายังไง ท่านอยากไปดูหน่อยหรือเปล่า วูไคหมิงปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเฉินเซี่ยงพลางกล่าว ข้าอยากไปแต่ข้ากลัวว่าข้าจะห้ามใจไม่ให้ตนเองต่อสู้กับพวกมันไม่ได้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แม้อารมณ์จะไม่ได้แสดงออกบนใบหน้า แต่ในใจเขากลับรู้สึกโกรธแค้นวูคามิ่งยิ้ม ท่านกลัวว่าท่านจะเอาชนะพวกนั้นในการต่อสู้ไม่ได้ แต่หากเป็นการปรุงยาข้าคิดว่าท่านมีโอกาสชนะ การปรุงยาในดินแดนราชาเองก็เฟื่องฟูเป็นอย่างมาก ที่นั่นมีนักปรุงยารุ่นเยาว์ที่โดดเด่นมากมาย พวกเขาเองก็ส่งใบเทียบเชิญมาให้ท่านเข้าการแข่งขันปรุงยาเช่นเดียวกัน ดวงตาของเฉินเซี่ยงเปล่งประกาย เขากล่าวถาม ข้าเป็นเพียงนักปรุงยาระดับ5ขั้นต่ำถ้ากฎการแข่งปรุงยาไม่ยุติธรรม ข้าก็จะไม่ไป กฎการแข่งขันปรุงยาค่อนข้างยุติธรรมในทุกๆระดับของนักปรุงยาซึ่งมันต้องยุติธรรมมากกว่าการประลองอย่างแน่นอน วูไคหมิงกล่าวเฉินเซี่ยงอยากไปลองดู เอาล่ะเจ้าคงเดาว่าข้าจะรับคำเชิญ แต่ถ้ากฎการแข่งขันไม่ยุติธรรมข้าจะกลับมาทันที วูไคหมิงพยักหน้าพลางกล่าวแต่ข้ากลัวว่าท่านจะเอาหัวโขกกำแพงซะก่อนเพราะตอนนี้แผ่นดินราชาได้สะกดข่มแผ่นดินใหญ่อื่นๆจนไม่อาจหายใจหายคอได้เพราะแผ่นดินราชานั้นทรงพลังอย่างแท้จริงเหล่าผู้คนจากเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ที่เดินทางไปล้วนกลับมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ ข้าได้ยินมาว่าศิษย์ที่โดดเด่นในขอบเขตอันยิ่งใหญ่ของเกาะบงกชเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมาเฉินเซี่ยงยอมรับการเทียบเชิญและจะเดินทางไปยังแผ่นดินราชาในอีก3 วันให้หลังเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันปรุงยา เมื่อผู้คนทราบข่าวพวกเขาล้วนกระตือรือร้นในการจะไปยังแผ่นดินราชาเป็นอย่างมากเพียงแต่พวกเขาต้องจ่ายค่าเดินทางด้วยข่ายพลังเคลื่อนย้าย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ